พี่หมีสวัสดีครับก่อนรับชมวิดีโอรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้พี่หมีหน่อยนะครับ แหมเดินตอนกลางคืนน่ะก็เจอเธอเข้าซะแล้ว เพิ่งจะระงับความโกรธของซูหยางลงได้ก็มาชนกับสถานการณ์แบบนี้อีก เฮ้ยบนหัวของซูหยางอ่ะเต็มไปด้วยทุ่งหญ้าใช่ไหมไอ้โง่อย่าไปจุดไฟ ทำเป็นไม่เห็นละกัน รั่วเซนหวีไม่เคยเห็นผู้หญิงคนไหนเจ้าเล่ห์กว่าเธอมาก่อนเลย อืมเมื่อกี้เหมือนจะได้ยินคอมเมนต์แปลกๆอะไร ครั้งที่แล้วทำให้จูบกันอย่างน่าไม่อาย ครั้งนี้ก็พาผู้ชายมาโชว์ความรักต่อหน้าสาธารณชนมากมาย ทำให้คนอื่นคิดว่าฉันจีบเธอไม่ได้นั้นเธอดีใจมากเลยเหรอ ชินซูหยาง เจ็บตรงไหนหรือไม่ <coughs> เธอเป็นแค่คุณหนูตระกูลรั่วแท้ๆแต่กลับทำเรื่องแย่ๆเล่นตุกติก ดูท่าสกุลจี้ของเราควรจะพิจารณาเรื่องการเข้าร่วมงานกับรั่วกรุ๊ปใหม่อีกครั้ง ค่ายสูงขนาดนี้แล้วยังถูกคุณชายที่ถือตัวเองสูงส่งมาขวางไว้ที่นี่อีก หลานๆถึงจะพูดแบบนั้นก็ขอโทษด้วยนะ แต่ว่าสายตาที่เธอเลือกพระเอกนี่แย่จริงๆเลย ไปตายซะเจ้าบ้าอวดดี ซูหยาง เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วฉันจะบอกความจริงละกัน ตั้งแต่ต้นจนจบฉันไม่เคยชอบนายเลย หลินยู่หวีของขงจื้อกล่าวว่าเรื่องนี้ยังทำได้ลงและจะมีอะไรทำไม่ได้อีกถึงจะไม่อยากมีปัญหาก็ถึงเวลาจบของความอดทนแล้ว คนที่ฉันชอบจริงๆก็คือเขา ถึงแม้จะไม่ใช่โฉมหน้านี้แต่บุคลิกของพระรองก็ดูน่ารักกว่าพระเอก อืมงั้นก็แสดงว่าข่าวลือที่ลือกันในมหาวิทยาลัย เป็นเรื่องจริงงั้นเหรอ แต่จะบอกว่าซูหยางถูกมองเห็นเป็นตัวแทนก็ยัง เห็นว่าเพื่อนร่วมชั้นไม่สบาย ถึงแม้จะไม่ช่วย แต่ก็ไม่ควรลงมือทำร้าย เสียสวะจริงๆ ถ้าเข้าใจแล้วก็อย่ามารบกวนฉันอีก ไม่งั้นคราวหน้าก็จะไม่เตะที่ท้องแล้ว ผู้หญิงคนนี้น่ากลัวมาก โซหยาง ในเมื่อเป็นเรื่องเข้าใจผิด งั้นพวกเราก็ช่างมันเถอะ น่าสนใจนี่คือคุณหนูรั่วตัวจริงงั้นเหรอ ช่างมันงั้นเหรอ แกพูดอีกครั้งสิ นี่เป็นครั้งแรกที่ได้เจอกับผู้หญิงที่ตาบอดแบบนี้ ฉันจะต้อง จะต้องให้นางเสียดายในภายหลัง ในที่สุดก็ถึงสักที เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว แชะ ภาพลวงตาหรือเปล่า เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง ห้องพยาบาล ห้องพยาบาลเหรอ ทำไมฉัน เธอคือ อ้าวฟื้นแล้วเหรอ เมื่อวานอยู่ดีๆก็ไข้สูงจนหมดสติ โชคดีที่เพื่อนคนนี้มาส่งเธอทันเวลา มา มาวัดอุณหภูมิอีกทีสิ ใช่แล้ว หลังจากออกกำลังกาย ฉันอาบน้ำเย็นนานเกินไป หลังจากนั้นฉันก็เวียนหัว จากนั้นฉันก็ไปที่ที่หนึ่ง คนที่รอที่นั่นก็เจอเธอแล้ว เธออยู่ที่นี่ตลอดเลยเหรอ เพราะกลัวว่าจะเกิดเรื่องกับเธอ จะโน้มน้าวยังไงก็ไม่ยอมไป อายุยังน้อยนี่ดีจริงๆ หือ แย่แล้ว เผลอหลับไปน่ะ หมอคะ ถอดเข็มออกเร็วเข้า หยดหมดแล้ว ถ้าเกิดอากาศเข้าไปจะตาย อู้ ไม่ต้องห่วง ฉันตื่นอยู่นะ อีกอย่าง เช็ดน้ำลายซะ เอ๊ะ